อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกษมสุขค่ะ ภาพเหตุการณ์เครื่องบินพาณิชย์ของไต้หวันประสบอุบัติเหตุกระแทกกับสะพานทำให้ตกลงสู่แม่น้ำที่กรุงไทเป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงไทเปในไต้หวันเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ว่า เครื่องบินพาณิชย์ของไต้หวันพร้อมด้วยผู้โดยสาร ห้าสิบแปด คน ประสบเหตุกระแทกกับสะพานทำให้ตกสู่แม่น้ำนอกกรุงไทเป หลังจากทะยานขึ้นได้ไม่นาน สำนักข่าวกลางไต้หวันรายงานว่า เครื่องบินแบบเทอร์โบพร็อพลำนี้ ผลิตในฝรั่งเศส คือเครื่องบินโดยสารภายในประเทศ รุ่น เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง ขีดหกศูนย์ศูนย์ ของสายการบินทรานเอเชีย เกิดเฉี่ยวชนกับสะพานข้ามถนน ก่อนตกลงไปในแม่น้ำ เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยขึ้นมาได้ สิบห้า ราย พร้อมกับนำส่งโรงพยาบาล แต่ที่เหลือยังติดค้างอยู่ในเครื่องบิน ซึ่งหน่วยกู้ภัยกำลังพยายามช่วยทุกคนอย่างเต็มที่ เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก ราย และยังคงสูญหายอีก สิบเจ็ด คน สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น แพร่ภาพเจ้าหน้าที่กู้ภัยยืนอยู่บนซากขนาดใหญ่ของเครื่องบิน กำลังพยายามช่วยเหลือผู้โดยสารและลูกเรือของเครื่องบินลำนี้ อุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อน สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเล็กน้อย หรือตรงกับเวลา สิบ นาฬิกาตามเวลาในไทย โดยเครื่องบินทะยานขึ้นจากสนามบินซงซานในกรุงไทเป เพื่อบินไปยังเกาะคินเหมินได้ไม่กี่นาทีก็เฉี่ยวชนกับสะพานจนตกแม่น้ำ ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ สามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดอะไรดีๆไปรับฟังจากสามเณรกล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จากข่าวที่ได้กล่าวมาก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าหดหู่และก็น่าเสียดายซึ่งในตรงนี้ก็คงจะเพิ่มความรับผิดชอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสายการบินต่อไป เพื่อจะพัฒนาไม่ให้ อุบัติเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นอีกต่อไปเจริญธรรม
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรเอกชัยเมรีนะคะที่มีข้อคิดดีๆค่ะทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่